ก่อนสิ้นเดือนพฤษภาคม 2568 นี้นะคะ สิ่งที่ทุกธุรกิจต้องทำนั่นก็คือการส่งงบการเงินนั่นเองค่ะ แต่ปีนี้นะคะมีเรื่องอัปเดตนิดหน่อยที่เราควรรู้กันมาดูกันเลยค่ะ สำหรับงบการเงินรูปแบบใหม่นี้นะคะ จะเริ่มใช้สำหรับงบที่มีงวดบัญชีตั้งแต่ 1 มกราคม 2567 จนถึง 31 ธันวาคม 2567 ค่ะ โดยจะต้องนำส่งนะคะภายใน 1 เดือน หลังจากมีการประชุมสามัญผู้ถือหุ้น หรืออย่างช้าที่สุดนะคะก็คือวันที่ 31 พฤษภาคม 2568 นั่นเองค่ะ โดยสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงไปนะคะสำหรับงบการเงินที่ต้องนำส่งปี 68 นี้นะคะ อย่างแรกก็คือชื่องบการเงินเลยค่ะ ซึ่งจะมีจุดเปลี่ยนแปลงสำคัญนะคะอยู่ 3 งบด้วยกันค่ะ นั่นก็ได้แก่ งบแสดงฐานะการเงิน เปลี่ยนเป็นงบฐานะการเงิน งบแสดงการเปลี่ยนแปลงส่วนของเจ้าของ เปลี่ยนเป็นงบการเปลี่ยนแปลงส่วนของเจ้าของ และงบกำไรขาดทุนจำแนกค่าใช้จ่ายตามลักษณะของค่าใช้จ่าย เปลี่ยนเป็นงบกำไรขาดทุนจำแนกค่าใช้จ่ายตามธรรมชาติของค่าใช้จ่ายค่ะ งบสุดท้ายนี้เฉพาะบริษัทที่เลือกประเภทงบกำไรขาดทุนนี้เท่านั้นนะคะ ส่วนที่ 2 ก็คือ รายการย่อที่ต้องมีในงบการเงินค่ะ สิ่งนี้นะคะก็คือรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆ ในงบการเงินของเรานั่นเอง ซึ่งจะเขียนระบุเป็นบรรทัดแต่ละบรรทัดรองลงมาจากชื่องบการเงินนะคะ โดยสิ่งที่เปลี่ยนไปจากรูปแบบงบการเงินฉบับเต็มที่สำคัญ ก็จะมีเยอะหน่อยตามรูปดังต่อไปนี้เลยค่ะ ต่อมาส่วนที่ 3 นะคะ นั่นก็คือหมายเหตุประกอบงบการเงินนั่นเองค่ะ หมายเหตุประกอบงบการเงินนี้นะคะ หมายถึงรายการที่แสดงรายละเอียดเพิ่มเติมจากงบการเงินของเราค่ะ โดยจะอยู่ตรงช่วงท้ายของงบการเงินนะคะ ซึ่งพอมีการเปลี่ยนแปลง 2 ข้อที่ได้บอกไปเมื่อกี้แล้วทำให้หมายเหตุประกอบงบการเงินเนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยค่ะ สำหรับแบบเดิมนะคะจะขึ้นต้นว่า งบการเงินนี้จัดทำขึ้นตามมาตรฐานการรายงานทางการเงินสำหรับกิจการที่ไม่ได้มีส่วนได้เสียสาธารณะ ซึ่งสภาวิชาชีพบัญชีประกาศกำหนด และประกาศกรมพัฒนาธุรกิจการค้า เรื่องกำหนดรายการย่อที่ต้องมีในงบการเงิน พศ 2544 แต่แบบใหม่นะคะจะปรับเป็นงบการเงินนี้จัดทำขึ้นตามมาตรฐานการรายงานทางการเงินสำหรับกิจการที่ไม่มีส่วนได้เสียสาธารณะ ซึ่งสภาวิชาชีพบัญชีประกาศกำหนด และประกาศกรมพัฒนาธุรกิจการค้า เรื่องกำหนดรายการย่อที่ต้องมีในงบการเงิน พศ 2566 นั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยนั่นก็คือปีพศค่ะ ที่เปลี่ยนจากปี 2554 เป็นปี 2566 นั่นเองค่ะ ส่วนสุดท้ายก็คือหน้ารายงานผู้สอบบัญชีนั่นเองค่ะ สำหรับหน้ารายงานผู้สอบบัญชีนี้นะคะ ถือว่ามีความสำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะถ้าเราไม่มีส่วนนี้นะคะ เราจะไม่สามารถยื่นงบการเงินให้กับหน่วยงานราชการได้เลยค่ะ เพราะว่าผู้สอบบัญชีเนี่ยจะมีการแสดงความเห็นเอาไว้นะคะ ว่าพวกเขาเนี่ยได้มีการตรวจสอบความถูกต้อง และก็ให้ความน่าเชื่อถือได้สำหรับงบการเงินของบริษัทนี้แล้วค่ะสำหรับหน้ารายงานผู้สอบบัญชี มีการเปลี่ยนแปลงชื่องบ ให้สอดคล้องกับรูปแบบงบการเงิน ในวรรคความเห็นแบบไม่มีเงื่อนไขดังนี้เลยนะคะ ดังนั้นนะคะเมื่อนักบัญชีได้รับหน้ารายงานผู้สอบบัญชีมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยอย่าลืมเช็คข้อมูลก่อนที่จะนำส่งหน่วยงานรัฐให้ถูกต้องด้วยนะคะ ทีนี้นะคะเราก็ไปตรวจสอบงบการเงินของตัวเอง และก็นำส่งให้ถูกต้องด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเข้าใจเรื่องบัญชีและภาษีกันมากขึ้นนะคะ